กับโรงเรียนพลพิทยาและโรงเรียนพลพิทยาระบบสองภาษาของเราครับ เข้าทุกลูกเลยคราวนี้ได้แลมาบ้างว้าวสมุดเลยหรอสวยจังโอ้ตอรงลู้ว้าวิไตรงนี้ได้เลยพ่อแ e ่ต้อนรับพอแม่แลอบที่ 公平，公平。